ครับ
ต้นค่ะ ปุยนุ่นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
มา แอว
มาแอล แอลอะไรครับ แอลเที่ยว
เที่ยวครับ
แหล่งเรียนรู้การแพทย์ทางเลือก โอเคไป
เรียนรู้จันแพทย์จันเลือดครับ
มา เอาปุยนุ่นเอาทำอะไรคะ ใส่รองเท้า มาเร็ว เดินก่อน ไปไหว้พระก่อน ไหนพระ โอเค ปู่ฤาษี สาธุก่อน
งานเป็นจานเนาะ
อ๋อ ไป เดินต่อไปครับ เมทัศน์ ต้นข้าวพาเที่ยวนะครับวันนี้ นี่ไง โยคะบำบัดโรค ไหน ท่า ต้นข้าวทำท่าสิ ท่าสุนัขเงยหน้า ช่วยบรรเทาความเครียดลดอาการปวดศีรษะ และยังช่วยยืดกล้ามเนื้อหลังกล้ามเนื้อแขน
อันนี้นี่
ครับ อันบนสุดอะลองขึ้นมาข้างบนทำท่าสิ
เขาเอาแปดอันนี้เพื่อ
ให้ทำท่าน่ะ โยคะ ลองทำดูสิ
ไม่ใช่
นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ท่าสุนัขเงยหน้า
โอ้โหเป็นหอยเลย
ไหน
เนี่ย
อ่ะ ลองทำท่าแรกก่อน โอ้ไม่เป็นไรหายละ อ่ะ ลองทำสิ เหมือนเขาไหมเนี่ย
ทำมาได้นะดิจัง
ปุ้ยนุ่นทำได้ไหม ไป โอเคเก่งแล้วปรบมือหน่อย ปุ้ยนุ่นทำได้ไหมคะ ท่าที่สอง ท่านั่งก้มตัวลดความเครียดลดอาการซึมเศร้า ช่วยยืดกล้ามเนื้อหลังไหล่และกล้ามเนื้อต้นขาไปในคราวเดียวกัน ต้นข้าวทำถูกไหมอ่ะ <laughs> ปุ้ยนุ่นทำเป็นไหม
ทำจะได้วะเนี่ย ท่าอย่างวะ
ทำยังไงครับ ท่าคันไถ
คันไถ
ทำได้ไหม ช่วยคลายความเครียดผ่อนคลายสมอง และยืดกล้ามเนื้อหลังไหล่คอและด้านหลังขาได้ โอ้โห ไปพอละ โอเค
ตุ้ย
ฮะ หมา ไปดูกัน อ๋อ หมาจริงหรือหมาปลอมแบบ อันนี้ต้นอะไรต้นไม้สัก นี่ไง ต้นรางจืด โอเค พอแค่นี้ก่อนไหม สวัสดี
โอเคตอนนี้
อ่ะ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย